เป็นปกติอยู่แล้วนะ ผมว่าเป็นปกติอยู่แล้วที่หนังซอมบี้เนี่ยเราจะรู้สึก ขัดใจในการกระทำบางอย่างของตัวละครบางตัวละคร หนังตะลุง REVIEW ใครจำได้บางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการพูดถึง Resident Evil Welcome to Raccoon City กระแสก็ไปในทางเดียวกันนะฮะ หลายๆคนก็ไม่ชอบนะฮะ ซึ่ง ถ้าถามว่าชอบไหมมันก็โอเค มันก็โอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าสนุกไหม ถ้าเทียบกับอันนี้นะ โอ้โห ภาพยนตร์เข้าห่างกันแค่วันเดียวครับ แต่ความสนุกแบบว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยฟ้ากับเหวกันเลยทีเดียวนะฮะ ที่ผมกำลังพูดถึงคือซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซีรีส์ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากอยู่ใน NETFLIX ตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งของ NETFLIX ด้วยเหมือนกันครับ กับ All of Us Are Dead ครับ หรือในชื่อไทยคือมัธยมซอมบี้ ผมบอกเสมอนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหามากมากผมเป็นคนมีปัญหากับสิ่งที่เรียกว่าชื่อนักแสดงเกาหลี บอกตรงๆนะ ดูซีรีส์เกาหลีไหมดูไม่ได้ปิดกั้นด้วยดูผมดูทุกชาติเลย แต่ว่าชื่อคนเกาหลีเนี่ยผมไม่ค่อยสันทัดจริงๆ ผมจำไม่ได้ ผมเป็นคนจำชื่อตัวละครไม่ได้ จะจำได้ก็เฉพาะในช่วงเนี้ยช่วงเวลาที่เราดูแล้วเพิ่งดูจบใหม่ๆเพิ่งกำลังอินอยู่เงี้ยผมจะจำชื่อมันได้อยู่ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยผมจะลืมชื่อมันเลย จะลืมชื่อนักแสดงเลย จะลืมชื่อตัวละครด้วย ผมเป็นคนจำชื่อนักแสดงเกาหลีจำชื่อตัวละครเกาหลีไม่ได้นะครับ บอกอย่างนี้แล้วกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ดูHometown Cha-Cha-Cha ผมดู แล้วจำได้ว่ามีพระเอกมันชื่อ อะไรนะ หัวหน้าหงไหมหัวหน้าหงกับคุณหมอหมอฟัน นะฮะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าหมอฟันชื่ออะไรนะครับเนี่ยผมจะจำชื่อนักแสดงเกาหลีไม่ได้จำชื่อตัวละครไม่ได้ด้วยเหมือนกัน ยิ่งเรื่องนี้ครับบอกตรงๆว่ามีนักแสดงที่มันเยอะ เยอะขึ้นมากตัวหลักนี่เยอะมาก แล้วก็เป็นกลุ่มคนผู้รอดชีวิตถึงแม้มันจะมีไม่กี่คนก็ตามนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้เราจำชื่อตัวละครได้ไม่ค่อยเยอะจำได้ไม่ค่อยเยอะผมลืมไปแล้วว่าไอ้เพื่อนพระเอกที่มันถือไม้เบสบอลข้างๆเนี่ยไอ้ที่มันใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยมันชื่อว่าอะไร พระเอกเนี่ยมันชื่อชองซานไหมพระเอกมันชื่อชองซาน ไอ้น้องนางเอกชื่ออันโจนะครับมีหัวหน้าห้อง นี่ที่จำได้หัวหน้าห้องผมชอบน้ำราน้ำรานะแล้วก็มีนักธนู อันนี้จำชื่อไม่ได้เนี่ยผมจำได้แค่นี้ ผมจำได้แค่นี้ทั้งเรื่องอะชื่อตัวละครจำได้แค่นี้จริง ๆจำได้แค่พระเอกกับนางเอกว่ามันชื่อ ชองซานกับอันโจเราก็จำหัวหน้าห้องได้เพราะน้องเขาน่ารัก <laughs> บอกตรงๆว่าน้องเขาน่ารักจริงๆน่ารักจริงแล้วโอ้โหคนไทยหลายคนชอบเชื่อผมเถอะผมก็ชอบนะฮะหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันนะฮะในเรื่องมัธยมซอมบี้ครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันธรรมดาวันหนึ่งณเมืองเกาหลีเมืองหนึ่งครับอยู่ๆมันมีเชื้อไวรัสเป็นไวรัสที่แพร่ระบาดมาจากการทดลองของมนุษย์คนหนึ่งแล้วมันระบาดที่แรกก็คือในโรงเรียนโรงเรียนนี้ครับโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนมัธยมฮโยซานเอ้ยผมจำชื่อได้เพราะว่าผมเพิ่งดูตัวอย่างเมื่อกี้มาโรงเรียนมัธยมฮโยซานครับผมมีเชื้อซอมบี้ระบาดนะฮะทำให้เมืองเมืองนั้นเนี่ยเกิดการแพร่เชื้อระบาดออกไปไกลมากเลยทำให้ต้องปิดเมืองเมืองนั้นลงไปนะฮะโดยที่ผู้รอดชีวิตกลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนก็ต้องมีการหาวิธีเอาชีวิตรอดภายในโรงเรียนให้ได้ก่อนโดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมาใช้ในการเอาชีวิตรอดทีนี้ครับผม กลุ่มคนที่รอดชีวิตเนี่ย ผมว่ามีไม่กี่คนหรอกมีไม่กี่คน นับจำนวนได้เลยแล้วก็พอจบจริงๆเนี่ยเหลือแทบไม่กี่คนด้วยซ้ำไปเหลือไม่กี่คนเท่านั้นเองที่รอดชีวิตออกมาจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าในหนังซอมบี้เนี่ยฮะทุกเรื่องเลยเป็นปกติอยู่แล้วนะผมว่าเป็นปกติอยู่แล้วที่หนังซอมบี้เนี่ยเราจะรู้สึก ขัดใจในการกระทำบางอย่างของตัวละครบางตัวละครเราจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันโง่จังวะทำไมไม่ตั้งสติวะเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำไมยังคิดแบบนั้นได้อยู่วะทำไมคิดไม่ได้วะคือเราจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลาเราจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลาซึ่งภาพยนตร์ก็ทำได้ดีมากๆที่ทำให้เราเข้าใจทำให้เราอินกับรูปแบบการเล่าเรื่องแบบนั้นได้นะครับซึ่งเป็นปกติแล้วแหละทุกเรื่องอ่ะผมท้าเลยว่าทุกเรื่องที่เราได้ดูเกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยที่เราจะรู้สึกว่าอีโง่เอ้ยทำไมไม่ไปสักทีทำไมไม่ทำสักทีวะซึ่งเรื่องนี้ก็ให้เราได้เห็นแบบนั้นแล้วก็ให้เราเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นได้อย่างครบถ้วนเลยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเป็นการสะท้อนสังคมเป็นการสะท้อนด้านมืดของมนุษย์ออกมาในสถานการณ์ที่มนุษย์เนี่ยถูกบีบอัดถูกกดดันให้อยู่ในจุดที่จะต้องทำเรื่องที่มันเลวทรามขึ้นมา ซึ่งในเรื่องนี้ก็ถ่ายทอดตรงนั้นออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะที่สำคัญเลยมีการใส่พล็อตเรื่องที่มันเกินคาดออกมาครับมีความดุเดือดแล้วก็มีให้เราได้เห็นคำศัพท์ใหม่ๆที่ใช้เรียกซอมบี้ด้วย ผมไม่บอกว่าเป็นอะไรนะแต่ว่าเป็นคำศัพท์ใหม่ที่ผมไม่นึกเลยว่าเขาจะใช้คำนี้ในการเรียกซอมบี้รูปแบบใหม่ออกมานะฮะกลุ่มคนที่รอดชีวิตเนี่ยครับตัวของพระเอกนางเอกกับกลุ่มเพื่อนอีกไม่กี่คนเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิต โดยที่หาวิธีที่จะหลบหนีออกมาจากโรงเรียนมีชีวิตรอดต้องเอาชีวิตรอดจากกลุ่มซอมบี้ที่จ้องจะกัดกินเขาซอมบี้มันก็มีจุดอ่อนนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ยถ่ายทอดจุดอ่อนออกมาไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะรู้สึกว่าเราจะสู้มันไม่ได้ แต่ว่าเราก็มีวิธีที่จะหลบมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองจะกล้าที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นผมอะ ผมดูหนังซอมบี้เยอะนะฮะเวลาดูเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเราเดินตามตัวละครไปใช่ไหมเราตามตัวละครอยู่เนี่ยเราก็จะชอบมองดูว่ารู้แล้วมันเป็นหนังซอมบี้เราก็คอยมองดูเลยถ้าสมมุติว่าซอมบี้มาจริงอ่ะมันจะไปหลบตรงไหนซึ่งถ้าไปหลบตรงนั้นอ่ะมันรอด ก็จะมีบางตัวละครที่มันโง่ <laughs> บอกงี้เลยมันโง่มันไม่ไปมันก็เลยไม่รอดแค่นั้นเองนะครับเป็นการถ่ายทอดแบบว่าด้านดุเดือดด้านเถื่อนๆด้านดิบๆสันดานดิบของมนุษย์ออกมา ในรูปแบบของซีรีส์ออกมาได้ดีนะครับมีการแบ่งซอยเป็นตอนถึง12ตอนนะแต่ว่าทุกตอนเนี่ยแทบไม่มีแผ่วเลยมันจะมีแค่ตอนแรกนั่นแหละตอนที่1ที่จะดูแผ่วมาบ้างแผ่วหน่อยจากนั้นพอตอนที่2ถึง12คือแบบขึ้นพีคเลยขึ้นพีคพีคพีคเลยนะครับแล้วก็จบแทบจะเป็นซีรีส์ที่จบสมบูรณ์ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเขาจะทำภาคต่อจริงๆ ก็ทำได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าทำภาคต่อออกมาแล้วเนี่ยจะดีเท่าภาคนี้หรือเปล่าจะเลอะเทอะหรือเปล่าจะเลอะเทอะแบบ Resident Evil หรือเปล่า เพราะว่า Resident Evil เนี่ยพอยิ่งทำมันยิ่งเลอะเทอะถ้า All of Us Are Dead หรือมัธยมซอมบี้ทำในเวอร์ชั่นที่มันพอดิบพอดีเนี่ยผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจน่าสนใจมากๆเลยอยากให้มีภาคต่อไหมอยากให้มีภาคต่อ แต่อย่าให้เป็นภาคต่อที่มันเลอะเทอะแล้วกันนะฮะ ในเรื่องเนี่ยเห็นว่าเพิ่งไปหาข้อมูลมานะผมคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมังฮวา มันเคยมีมังฮวาอยู่นะครับเป็นการ์ตูนเกาหลีแต่ว่าพอผมดูไอ้ตัวอย่างมันตอนแรกที่มันปล่อยออกมาเนี่ยผมตั้งปณิธานไว้ในใจเลยถ้ามันเหมือนการ์ตูนเรื่อง High School of the Dead เนี่ยผมจะไม่ดู ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมปิดจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันมีความแตกต่างจาก High School of the Dead ค่อนข้างจะเยอะนะฮะถ้า High School of the Dead เนี่ยมันจะเน้นฉากเซ็กซี่แต่อันเนี้ยคือไม่เน้นฉากเซ็กซี่ผู้กำกับเขาทำงานดีมากครับเขาทำการบ้านมาดีมากนะฮะเรื่องนี้มีการถ่ายทอดโมเมนต์ด้านความรักได้น่าสนใจนะความรักระหว่างมนุษย์เพื่อนกันสมัยเด็กเพื่อนสมัยเด็กที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกดีต่อกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกันนะฮะแต่ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเจอนู่นนี่นั่นมามีการถ่ายทอดโมเมนต์ตรงนี้ได้ดีนะครับมีการถ่ายทอดโมเมนต์ความรักที่เป็นความแตกต่างระหว่างคน2คนได้ดีคนที่เป็นแบบว่าโหย หัวกะทิเลยกับคนที่แบบไม่ใช่หัวกะทิเป็นหางแถวอะไรเงี้ยมีการถ่ายทอดเรื่องนี้ได้ดีเป็นโมเมนต์ที่ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กที่พอจะจิกหมอนได้เบาๆนะครับแต่ก็ยังมีบางเรื่องในบางประเด็นนะที่ยังไม่เคลียร์อยู่บ้างนะฮะใครได้ดูเนี่ยผมว่าเป็นเหมือนกันได้เลยอีตอนแรกอ่ะ ดูดีๆนะดูดีๆนะผมว่าดูดีๆนะตอนแรกอ่ะนางเอกมันโดนอะไรก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร <laughs> แล้วก็มีหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่ยังไม่เคลียร์นะครับมีการที่มันค้างเอาไว้เป็นการค้างเอาไว้น่าจะเตรียมเอาไว้ทำภาคต่อมั้งแต่สำหรับผมนะผมคิดว่าภาคแรกก็อิ่มเอมพอแล้วแหละเพราะว่าเกาหลีนี่อย่าลืมนะมีหลายเรื่องนะตอนนี้ซีรีส์หลายเรื่องมากเลยของเกาหลีนะที่รอคอยติดตามมาเนี่ยปีนี้นับเป็นปีทองนะผมว่าจะเป็นปีทองของซีรีส์ฝั่งเอเชียอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น All of Us Are Dead นะฮะมี Kingdom ซีซั่น3เงี้ยที่โอ้โหถ้าทำออกมาคนก็รอดูนะครับไม่ว่ารวมไปถึงไอ้ อะไรว่าที่จบไปล่าสุด Squid Game Squid Game ก็น่าดู แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นไอ้ Alice ไอ้ดินแดนมรณะนะฮะเห็นว่าถ่ายทำกันแล้วมั้งรอดูเหมือนกันเป็นซีรีส์ทางฝั่งเอเชียที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ All of Us Are Dead นั่นเองนะฮะในเรื่องนี้นะครับ All of Us Are Dead เนี่ยผมให้คะแนนเรียกว่าให้เยอะพอสมควรเลยกับ All of Us Are Dead ครับผมเรื่องนี้มัธยมซอมบี้ผมให้อยู่ที่ 8.6 คะแนนครับ ในด้านของบทภาพยนตร์นะฮะมีการใส่โมเมนต์ที่มันน่าสนใจมีเรื่องราวมีการลำดับเรื่องราวได้น่าสนใจในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่ามีข้อติอย่างที่ผมว่าแหละครับมีหลายๆเรื่องที่ยังรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์มันยังเป็นประเด็นที่มันยังตกค้างอยู่มันยังเป็นประเด็นที่เราอาจจะรู้สึกแปลกๆอยู่ด้วยเหมือนกันผมให้อยู่ที่8คะแนนครับผมในงานสร้างนะฮะงานสร้างเห็นว่าเขาเนรมิตโรงเรียนขึ้นมาเป็นโรงเรียนหนึ่งเลยนะแล้วก็ในเรื่องของงานสร้างเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ costume design ครับผม costume design เรื่องนี้เนี่ยใครเคยได้ยินทฤษฎีชุดผ่าตัดของแพทย์ไหมที่เขาใช้เป็นชุดสีเขียวมันจะตัดกับสีแดงครับการใช้ตรงนี้เพราะว่ามันทำให้เนื้อเรื่องหรือว่าฉากที่มันดูดุเดือดที่อยู่ในเรื่องเนี่ย ดูเบาลงดู soft ลงได้ก็คือใช้ชุดนักเรียนสีเขียวแหละในการตัดกับสีแดงของเลือดนั่นเองนะฮะในเรื่องของนักแสดงครับผมเรื่องนี้นักแสดงแสดงดีนะถึงแม้ผมจะจำชื่อใครไม่ได้สักคนเลยก็ตามนะฮะให้อยู่ที่9คะแนนเลยแสดงได้ถึงบทบาทอินมากๆไอ้ตัวที่เราเกลียดก็เกลียดเกลียดไอ้ตัวไหนที่เราชอบก็ชอบชอบไอ้ตัวไหนที่รู้สึกว่าโง่โง่แล้วก็บอกว่ามันโง่โง่คือเขาแสดงให้เรารู้สึกเป็นแบบนั้นได้จริงๆนะความประทับใจผมให้อยู่ที่9คะแนนด้วยเหมือนกันนะเรื่องนี้ประทับใจมากนะฮะดูแล้วยังอินอยู่เลยจนผมต้องไปตามหาดูซีรีส์ภาพยนตร์ซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะเยอะพอสมควรเลยนะให้เราได้เห็นรูปแบบใหม่ๆนะครับส่วนเรื่องของความสนุกเนี่ยแน่นอนครับให้อยู่ที่9คะแนนด้วยเหมือนกันนะฮะรวมๆครับผมรวมๆเรื่องนี้แนะนำอย่างยิ่งถ้าคุณมี Netflix อยู่ที่บ้านแล้วคุณไม่ดูนี่เสียดายตายห่าเลยนะเพราะฉะนั้นแนะนำเรื่องนี้ต้องดูให้ได้ครับผม All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ครับ สนุกครับเรื่องนี้สนุกสนุกให้เราได้เห็นซอมบี้ในรูปแบบใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะซอมบี้รูปแบบใหม่ๆยังไงล่ะอย่างเช่น พูดไปเดี๋ยว spoil ไปดูเองแล้วกันว่ามันซอมบี้มันใหม่ยังไงนะฮะผมว่ามันเป็นซอมบี้ในรูปแบบที่มันน่าสนใจดีน่าสนใจดีแต่ว่าเหตุและผลที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ถ้าเป็น Resident Evil หรือเป็นเรื่องอื่นเนี่ยพอมันเริ่มไปไกลๆเนี่ยมันจะเริ่มเลอะเทอะมันจะเริ่มเลอะเทอะหรือไม่ก็จะไปเล่นในด้านอื่นเลยนะฮะในเรื่องนี้จะเล่นไปพร้อมๆกันทั้งสองด้านทั้งสองด้านคืออะไรล่ะในด้านของซอมบี้ก็จะมีวิวัฒนาการด้วยใช่ไหมครับถ้าเป็นเรื่องอื่นถ้าเป็น Resident Evil เนี่ยพอเป็นเกมเนาะพูดถึงเรื่องของเกมเนี่ยถ้าเป็นเกมเนี่ยพอภาคมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยซอมบี้มันวิวัฒนาการไปในรูปแบบที่มันแทบไม่ใช่ซอมบี้มันเป็นสัตว์ประหลาดมันเป็นสัตว์ประหลาดละคนก็เป็นคนไม่ได้พัฒนาอะไรเลยแต่ว่าถ้าเป็น The Walking Dead เนี่ยซอมบี้มันไม่พัฒนาแต่ว่าคนจิตใจคนจะตกต่ำลงตกต่ำลงตกต่ำลงไอ้ The Walking Dead เขาจะไปเล่นประเด็นเรื่องของจิตใจคนในเรื่องนี้เขาพัฒนาทั้งสองเรื่องไปในทิศทางเดียวกันไปพร้อมๆกันนั่นก็คือซอมบี้มีวิวัฒนาการก็วิวัฒนาการเพียงแต่ว่าการวิวัฒนาการเนี่ยมันไม่ได้ฉีกกฎไม่ได้ฉีกกฎไม่ได้ฉีกแหกไปแบบฉีกแควกไปอีกทางหนึ่ง มันจะค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปส่วนเรื่องความดำมืดของจิตใจมนุษย์เขาก็จะพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งให้เราได้เห็นความดำมืดค่อยๆเห็นความดำมืดของมนุษย์ ค่อยๆได้เห็นเรื่องของเด็กที่เอาชีวิตรอด เด็กที่เอาชีวิตรอดเด็กที่โดนผู้ใหญ่เอารัดเอาเปรียบ เด็กที่ไม่มีปากมีเสียงแต่ว่าก็ต้องพยายามมีชีวิตรอดให้ได้ให้เราได้เห็นมุมมองนั้นอีกรูปแบบหนึ่งค่อยๆให้เราได้เห็นอะไรที่มันไปในทิศทางเดียวกันเป็นภาพยนตร์ซอมบี้ที่ดูแล้วไม่เลอะเทอะเพียงแต่ว่าถ้ามันมีซีซั่น2จริงๆที่คนเขาเรียกร้องจริงๆอ่ะผมกลัวนะกลัวจริงๆว่าซีซั่น2เนี่ยมันจะเลอะเทอะหรือเปล่าเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันปูมาในทิศทางนี้ ถ้ามันเลอะเทอะจริงๆเนี่ย มันก็ไม่น่าสนใจขนาดนั้นนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่แย่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูสนุกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่อยากแนะนำให้ดูกันเหมือนกันนะฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel